สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเปลี่ยนปุ่ม โทรศัพท์กันนะครับนี่ ปุ่มนี้กดยากหรือว่ากดไม่ได้เลยนะครับ นี่ นะครับคือก่อนหน้านี้มันกดไม่ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วผมก็ไปต่อลายวงจรเอานะครับ ใช้ ทองแดงนะครับ ปากีไว้ที่ขั้วบวกแล้วก็ เวลาเรากดปุ่มก็ให้ อีกฝั่งปลายทองแดงฝั่งหนึ่งไปกดนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูกันโอเคก่อนอื่นเรามาแกะจอกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ใช้อะไรแซะๆนะครับพลาสติกแข็งนะครับ ตามร่อง จอนะครับนี่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับแต่นี้ผมแกะออกไปแล้วนะเพื่อนๆนะที่ผมไปทำ ปากีปุ่มขึ้นมาใช้งานก่อนนะครับ แต่ก็แกะไม่ยากครับเพื่อนๆแกะตามซ้อๆตามร่อง ถ้าเพื่อนๆแกะไม่ได้ใช้ไดร์เป่าผมนะครับหรือว่า ไดร์เป่าความร้อนเป่าตามขอบก่อนนะครับ นะนี่ตามขอบประมาณนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยใช้พลาสติกแข็งนะครับ มาแซะๆตามร่องขอบจอนะครับ โอเคเพื่อนๆแกะแล้วเพื่อนๆก็ง้างขึ้นลักษณะประมาณนี้ นะครับมีสายแพรอยู่จุดเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ครับอยู่ข้างล่างนะ ครับเพื่อนๆก็ระวังที่มุมข้างล่างพอนะครับ นี่ก็ง้างขึ้น ก่อนอื่นเรามาปิดเครื่องกันก่อนนะครับก่อนที่จะแกะสายแพรนะฮะ ปิดเครื่องให้สนิทไปก่อนนะครับ โอเคหลังจากที่เพื่อนๆปิดเครื่องสนิทแล้ว นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็แกะสายแพรออกนะครับง้างจอขึ้นก่อนนะ แล้วเพื่อนๆก็มาแกะสายแพรออกนะครับ นี่แกะสายแพร เป็นช็อกเก็ตเดี๋ยวเขาอยู่นะ ใช้เล็บใช้อะไรแข็งๆงัดออกก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ แกะน็อตไขน็อตออกให้หมดนะเพื่อนๆนะทุกรู นะครับดูตาม เนี่ยเพื่อนๆแกะให้หมดเลยน็อตนะครับ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมถอดถาดซิมออกนะครับ นี่นะครับถอดถาดซิมออกไปเลยครับทั้งสองถาดจากนั้นเพื่อนๆก็ง้างขึ้น จากด้านล่างมาข้างบนส่วนข้างบนนี้มันจะมีตัวล็อกนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะ เราก็นี่ให้สังเกตจากมุมหัวกล้องก็ได้นะครับเพื่อนๆนะนี่แล้วก็แกะนิดหน่อยนะครับแล้วก็ง้างขึ้น จากด้านล่างมาข้างบนนะครับ นี่ใช้เล็บจิกๆหน่อยก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเปลี่ยนนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะแจ็คหูฟังหรือแจ็คสมอลทอล์กนะครับ มันไม่ค่อยจะดีละนะ ฟังได้บ้างไม่ได้บ้างนะเพื่อนๆนะ นี่แกะง่ายมากครับเพื่อนๆแจ็คสมอลทอล์ก เราแค่แกะช็อกเก็ตตรงนี้ออกมา แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่ แต่ว่าเรามาเอา ปุ่มของเราดีกว่าครับเพื่อนๆนี่หลังจากนั้นเพื่อนๆแกะกาวตรงนี้ออกนะสายแพรตรงนี้ หาอะไรแหลมๆมางัดก็ได้ครับเข็มจิ้มซิมเรานี่ก็ได้ฮะมีประโยชน์ นะครับ นี่นะครับ เราก็งัดอันเก่านี้ออกไปเลยครับเพื่อนๆมันจะมีกาวนะ นี่ ใช้อะไร มางัดออกหน่อยนึง นะเพื่อนๆนะเป็นกาว แหลมๆสู้เข็มจิ้มซิมเราไม่ได้ครับเพื่อนๆนะ นี่ เอาไปประมาณนี้ จากนั้นเราก็มา งัดแผ่นเพจ ที่ว่าเป็นเหล็กตรงนี้นะเพื่อนๆนะ ออกนะครับนี่ งัดสักหน่อยออกแรงนิดหน่อยนะครับมันจะมีรูอยู่นะ ถ้าไม่มีรูก็หาอะไรงัดออกไปก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับ แต่ผมก็จะใช้อุปกรณ์ที่มีบ้านเราเลยนะเพื่อนๆนะ ที่เราหยิบหาได้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์อะไรให้วุ่นวายนะเพื่อนๆนะ ทำตามผมนี้ก็ได้นะครับ นี่ นะครับนี่ เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนครับเพื่อนๆคือปุ่มมันกดไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ผมก็เลย บักกีนะครับนี่จากเอา ทองแดงนะครับนี่ หรือว่าเป็นสายไฟนะ บักกีจากบวกไปลบนี่แต่ว่าผมแค่บักกีอยู่ด้านเดียวนะเพื่อนๆนะ ผมจะที่ต่างว่าเป็นด้านบวกแล้วกันฝั่งโน้นนะครับพอเราอีกฝั่งหนึ่งเป็นลบเราก็เวลาเราแตะลงไปไฟก็จะวิ่งหากันได้นะครับ แค่นั้นเอง เราไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพื่อนๆนะเอามา เปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับนี่ปุ่มที่เราสั่งมานะครับเพื่อนๆหาสั่งได้ง่ายนะครับทุกวันนี้ นะครับราคาไม่แพงนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสั่งจากนอกรอได้ก็ สั่งจากนอกครับเพื่อนๆก็จะได้ในราคาที่ประหยัดนะครับ แต่ก็จะนานนะเพื่อนๆกว่าจะถึงเรา นี่ ก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับ พอเรากดลงไปนะครับ มันก็จะทำหน้าที่ เป็นโลหะเพื่อที่จะนำไฟวิ่งไปหา ด้านหนึ่งแค่นั้นเองครับเพื่อนๆปุ่มนี้นะ ทำหน้าที่เขาประมาณนี้ครับนะครับจากบวกไปลบแค่นั้นเอง พอเรากดปุ๊บมันก็จะวิ่งโลหะก็จะวิ่งหากันได้ ไฟก็จะวิ่งไปอีกปลายหนึ่งได้แค่นั้นเองนะเพื่อนๆนะ ไม่มีอะไรยากนะเพื่อนของปุ่มเนี้ย นะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆจะเอามาเสียบลงลักษณะนี้เลยไม่ได้นะเพื่อนๆนะ นี่แบบนี้ เราต้องเอาไปแปะกับแผ่น เพจนะครับ หรือว่าเหล็กตะกี้นี่นะนี่ นะครับ นี่ เราต้องแกะ อันเก่าออกไปก่อนนะเพื่อนๆนะ เหลือไว้แค่ แผ่นเพจเหล็กของเรา นี่แกะอันนี้ออกไปเลยเพื่อนๆนี่ดึงออกไปเลย ดึงออกไปเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ใช้ พลาสติกแข็งก็ได้เพื่อนๆนี่ หรืออะไรก็ได้นะครับ แซะออกไปเลยครับนี่มันเป็นแค่กาวแปะเฉยนะเพื่อนๆนะ นี่จะดึงออกไปอย่างนี้เลยก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวขาดหรอกครับ เพราะว่ามันก็ เราจะทิ้งอยู่แล้วนะ นี่ดึงออกไปประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็เอาปุ่มใหม่ของเรามาแปะนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องลอกกาวก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนว่าแปะยังไงนะ นี่ ก่อนอื่นลอกกาวเลยครับเพื่อนๆ เสียเวลาของเรานะ เรามาดูตอนแปะกาวกันเลยดีกว่า เพื่อนๆก็จะได้ ไปไวๆด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ใช้ใบมีดคัตเตอร์ก็ได้ครับเพื่อนๆ นี่หรือว่าอะไรแข็งๆแบนๆนะ มาเพื่อที่จะลอกกาวตรงนี้ออกนี่ครับเพื่อนๆนี่ มันจะเป็นกาวแปะให้ นี่ลอกออกตรงนี้ออกไปนะเพื่อนๆ นี่ลอกออกไปประมาณนี้ เหลือไว้แค่แผ่นเพจเรานะ แผ่นลายปุ่มนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกอะไรกัน ให้เข้าใจง่ายๆนะ นี่ครับ แล้วก็วางลักษณะท่าเดิมนะเพื่อนๆนะ จำ อันเดิมไว้ด้วยนะเพื่อนๆ นี่เราก็ แตะๆสักหน่อยนึง นี่ครับ กด ให้กาวมันติดสักหน่อยนะเพื่อนๆนะ กันหลุดนะเพื่อนๆ นะครับ กดอีกเพื่อความมั่นใจครับเพื่อน ใช้พลาสติกกดก็ได้ครับเพื่อน จะได้ไม่ทำลายปิ้นขาดนะ นี่ ครับ จากนั้นเราก็มาวาง ลง ให้มันตรงท่าเดิมนะเพื่อนๆเราพับตรงนี้สักหน่อยหนึ่งเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่หางเป็ดตรงนี้นะ นี่ถ้าลงอย่างนี้ไม่ถูกนะเพื่อนๆนะ เราต้องพับลงก่อนนะเพื่อนๆ นี่พับขึ้นมาแบบนี้ นี่ อย่าพับแรงนะเพื่อนๆนะ เผื่อมันหักมันงอนะ แล้วก็แกะกาวตรงนั้นออกก็หน่อยนึงครับเพื่อนๆนะตรงนั้นนะ นี่ใช้ใบมีดคัตเตอร์อย่างนี้ก็ได้เพื่อนๆนี่ลอกเอาข้างหน่อยนึง นะครับนี่ นั่น นะครับ แล้วก็วางลักษณะนี้นะเสียบเข้าไปเลยเพื่อนๆ ให้ตรงล็อกเดิมนะ กดลงไปเลยครับ ถ้าได้ลักษณะแล้วแต่ก็ต้องระวังปุ่ม ที่ใช้กดด้วยนะครับมันจะดัน ต้องให้มันอยู่ท่าสนิทก่อนนะเพื่อนๆนะ ไอ้ปุ่มกดนะ พอเรามั่นใจแล้วเราก็กดลงไปครับ อย่ากดแรงนะเพื่อนๆเราต้องดูปุ่มที่เรากด เข้ามานู่นด้วยนะ เพื่อมันมาดันปุ่ม ที่ว่าแผ่นของเราตรงนี้หลุดออก เดี๋ยวเราได้ซื้อใหม่โอเค ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็แปะกาว ให้สนิทครับเพื่อนๆ นี่ครับก็จะกดได้เหมือนเดิมแล้วเพื่อนๆนี่ ครับ มีเพียงเท่านี้แหละฮะเพื่อนๆถ้าเปลี่ยนปุ่มนะ แล้วก็กดให้ มั่นใจนะเพื่อนๆกดให้แน่นๆนะ นี่ครับปุ่มพวกนี้ก็เป็นเหมือนกันปุ่ม วอลลุ่มนะครับแล้วก็หาอะไรขูดๆหน่อยสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ หรือเช็ดๆหน่อยให้ คราบกาวคราบ ใครคราบอะไรต่างๆคราบขี้เกลือนะเพื่อนๆนะ หลุดออกสักหน่อยนึง นะครับไฟก็จะได้วิ่งหากันดีๆ นะครับโอเคนี่ปุ่มมันก็กดได้ปกติแล้วเพื่อนๆ โอเคหลังจากนั้นเรามาเปลี่ยนแจ็คกันนะครับนี่ แจ็คนี้ไม่ต้องอะไรครับเพื่อนๆแค่เอาอันเก่าออกแล้วใส่อันใหม่เข้าไปแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรนี่แค่เราแกะอันเก่าออกไปนะครับแล้วก็เสียบ ลงให้ตรงซ็อกเก็ตตรงนั้น พอนะเพื่อนๆนะ แจ็คนี้ไม่มีปัญหาเพื่อนๆน่าจะเปลี่ยนได้ง่าย อยู่แล้วนะครับ เนี่ยหลังจากที่เรากดลงไปแค่นั้นเองครับเพื่อนๆให้มันอยู่ในลักษณะเดิมมัน ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ครับ นี่ จากนั้นเรามาประกอบกันเพื่อนๆนะครับ นี่ ก็ มันจะมีเขี้ยวล็อกสักหน่อยนิดหนึ่งครับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ด้านบนนี้นะครับ เราก็ประกอบให้ตรง กับเขี้ยวล็อกมันสักหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ก่อนที่เราจะประกอบเนี่ยเราตรวจ เช็คให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆว่าเรา ตรง กดสายแพรตรงไหนสนิทไหมช็อกเก็ตตรงไหน หลุดหรือเปล่านะครับเช็คเพื่อความชัวร์นะเพื่อนๆนะ ถ้าเราลงกาวแล้วมันก็จะ แกะลำบากเหมือนเราตอนเราแกะครั้งแรกนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราชัวร์แล้วเราก็มา ใส่กันเลยเพื่อนๆมันจะมีเขี้ยวล็อกนิดนึงนะอยู่ด้านบนนี้ครับเพื่อนๆ ลักษณะให้กด ให้ดันเข้าไปให้ สนิทฝั่งบนก่อนแล้วค่อยวางลงข้างล่างลงแค่นั้นเองนี่จะมีเขี้ยวล็อกนิดหน่อย ก็ ดันข้างล่างลงประมาณนี้เพื่อนๆนี่ก็สนิทแล้วนะครับ ไม่ยากครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวฮะลองทำกันได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาไขน็อตกัน นะเพื่อนๆนะ ผมขอเวลาไขน็อตสักครู่นะครับเพื่อนๆนะใส่ นะครับแกะที่ไหนใส่ที่นั่นให้ครบนะเพื่อนๆนะครับส่วนน็อตซัมซุงจะเท่าๆกันนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ทำใหญ่หรือเล็กไปนะครับ รูไหนที่หลวมๆนะเพื่อนๆนะ เราสามารถเอากาวหยอด กาวยางของเราหยอดก่อนนะเพื่อนๆ หลังจากที่เรา ไข เรียบร้อยแล้วเรามาลงจอกันเพื่อนๆ โอเคเราก็ ทากาวนะครับเพื่อนๆนะ นี่ ลงกาวก่อนเพื่อนๆลงกาวตามขอบนะ ฟึบ ไม่ต้องใส่มากก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ แต่ก็อย่าน้อยไปนะเพื่อนๆนี่กาววิ่งตามขอบครับเพื่อนๆนี่ หลังจากเพื่อนๆใส่กาวเรียบร้อยแล้ว เรามาลงจอกันนะครับ นี่ก็เอาจอเรามาลงนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็วางลงไปเห็นตำแหน่งเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ดูสังเกตดูกล้องแล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆให้ตรงนะครับเพื่อนๆนะ เอาเซ็นเซอร์ข้างบนเราเป็นหลักนะเพื่อนๆ นี่นะครับ ข้างล่างก็ไว้เพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนมากผู้ผลิตจอมาขายเขาก็ ดูอยู่แล้วละครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเรามั่นใจแล้วว่าตรงทุกอย่างเราก็ลงยางนะเพื่อนๆนะ เอายางรัด ส่วนยางที่ผมใช้นี้ เป็นยางรัดผมนะเพื่อนๆ ใช้ยางหนังยางเรารัดแกงก็ได้เพื่อนๆนะ หรือใครมีที่หนีบหรือว่าอะไรก็ได้นะ แต่กาวรัดผมยางรัดผมเนี้ยมันจะไม่ค่อย จะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นรอกาวแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ที่หนีบผ้ามาหนีบไว้สักหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เพื่อช่วยแรงของ ยางนะครับ ให้มันกดจอลงไป เวลากาวแห้งมันก็จะได้ไม่เผยขึ้นมานะเพื่อนๆ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับ รอกาวแห้งครับเพื่อนๆ สัก 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็มาทดลองการใช้งานดู กดง่ายเหมือนเดิมทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ